ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่สถานีชิจิบุเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวในเมืองสักนิดหน่อยกันละกันนะ
ครับ อืม ลุย
ไป ที่เมืองชิชิบุที่อุ้มมาเนี่ยนะคะก็เป็นเมืองเล็กๆที่น่ารักเมืองหนึ่ง
ครับ อืม
และตรงที่อุ้มอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าชิชิบุไมเซนกัง
ครับ
ซึ่งตัวเมืองชิชิบุเนี่ยเขาก็อยากจะโปรโมทให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยได้เข้ามาเที่ยวได้มาทำความรู้จักกันจริงๆแล้วเมืองนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนญี่ปุ่น
อืมอืม ครับ อืมอืม
ที่คนญี่ปุ่นเองเขาก็เที่ยวกัน
ที่นี่นะฮะมันเหมือนกับเป็นโรงงานผลิตไหมนะครับที่นี่นะครับเป็นอีกที่หนึ่งที่เคยเป็นศูนย์กลางในอดีตซึ่งต้องบอกว่าเป็นแบบ local มากๆเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ใช่
นี่ในชั้นแรกเลย
อ๋อ
เจ๊กลิ่นนี่คุ้นเคยกลิ่นอย่างเงี้ยกลิ่นน้ำมันกลิ่นเครื่องจักรเลย
อืม เข้ามาห้องแรกเนี่ยนะคะก็เป็นห้องผลิตเครื่องแบบทำเครื่องสาวไหมอ่ะ
อืม ครับ
อันนี้คือเครื่องเก่าเลยนะเนี่ย
อืมอืม
ดูจากสภาพแล้ว
เอาจริงๆมันก็ดูใหญ่นะใหญ่ในแบบ
อืม
local นะมันไม่ใช่โรงงานไงมันก็ดูใหญ่มากเลยนะครับอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ อืม
ดูสิ
เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่ง อันนี้คือ step ที่1
อืม
มาถึง station ที่2 อันนี้ก็เป็นห้องไว้ให้ทำเวิร์กช็อปกัน
ครับผม ห้องที่3นะครับห้องที่3เนี่ยดูน่าจะเป็นห้องย้อมไหม
ห้องมัดย้อมทำลาย
ก็มีตัวอย่างให้ดูเยอะแยะนะครับ
ใช่
ถ้าใครชอบออกมาก็ลองศึกษาลายดูได้เลย
พอเข้ามาถึง station ที่6ถึง10เนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผ้าที่แบบว่าทอแล้ว
ครับ อืมอืม
ล้วนๆเลยห้องที่10เนี่ยจะเป็นห้องที่ไว้สำหรับที่นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่เป็นแบบชาวบ้านแถวๆเนี้ยอยากจะมาเรียนทอผ้าที่เป็นแบบดั้งเดิม
โห ครับ คือสามารถใช้ได้เลย
มาได้เลย
ครับผม
เนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทอผ้าที่มันเป็นทอผ้าแบบญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมเลยเนี่ยมาที่นี่มาเรียนได้เลย
อืม ได้ครับที่สำคัญนะฮะผ้าที่เขาใช้ทอเนี่ยเป็นผ้าไหมของเมืองนี้ด้วยนะฮะคือแบบของแท้
อืม
100%
ใช่ Made in ชิชิบุ
จ้ะ
โอ้ตอนแรกที่เข้ามาใน museum นี่คือดูเหมือนแบบเงียบๆนะแต่พอมาถึงห้องที่แบบเรียนอย่างนี้นี่มีคนทำเยอะเหมือนกันนะ
อืม คึกคักนะดูดิทุกคนตั้งใจนะครับดูดิ
อืม มาถึงตรงห้องสุดท้ายเนี่ยนะคะห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่นี่โชว์งานที่แบบถักทอเรียบร้อยแล้วเป็นผ้าไหมจากเมืองชิชิบุแล้วก็มีตัวการ์ตูนดังเขาก็มาถ่ายที่นี่แล้วก็เหมือนแบบโปรโมทผ้าไหมของที่นี่ด้วย
ครับ รวบรวมผลงาน อืมอืม อืม ใช่ ครับเนี่ยเหมือนเป๊ะในการ์ตูนเลย
นี่เห็นไหม อันนี้เป็น
นี่คือผลงานของชิชิบุ
Made in ชิชิบุเลยใช่
ครับผม
ไม่ใช่คนนะ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ผลงานกิโมโน
โอเค นึกว่าจับคนได้ด้วย
ใช่อันนี้นี่คือเป็นแบบกิโมโนนี่เอ้ยหูผ้าดูดีมากเลย
ฮะ
ผ้าดูแบบใส่สบาย
เออจริงจริง
อันนี้เป็น Made in ชิชิบุเลย
ครับดูแบบเป็น handmade
ใช
นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับถ้าเกิดชอบเรื่องผ้าไหมนะอย่าลืมแวะมาเที่ยวที่นี่ได้เลยนะครับ
่ ใช่ที่ชิชิบุนะคะคาวาอิ Made in ชิชิบุ
คิเรเน่
สำหรับช่วงนี้นะคะให้เป็นช่วงแนะนำเมืองชิชิบุเลยก็แล้วกันอย่างเมื่อกี้นี้นะไปที่พิพิธภัณฑ์ใหม่มา
ครับ ถูกต้อง
ตอนนี้เรามาอยู่ที่คาเฟ่ร้านน่ารักน่ารักอย่างนี้เลย
โอ้โหอันนี้คือคาเฟ่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวลองเข้ามาดูเลยดีกว่า
โอเคไปดูพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆไป
ครับอยากรู้เหมือนกันเป็นยังไง โอ้โห
ร้านน่ารัก
เออร้านรักมากเลยเจ๊
ดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะ คาวาอี้มาก
มันดูแบบไม่ใหญ่แต่มันดูลงตัวดีเนอะ ขอกระเป๋าออกกันนะครับ
โอเคมาถึงร้านแล้วนี่เดี๋ยวสั่งอะไรกินกันก่อนไหม
ครับ เอาเลยเจ๊
โอเค
มาแล
มาแล้้
ว
วในที่สุด
เฮ้ยน่าทานมากเลยเจ๊
ใช่
สั่งอะไรมาให้นะเนี่ย
สั่งแต่อันที่แบบ special เท่านั้นเครื่องดื่มเนี่ยชื่อยามากุริ milk tea
ชานม
แล้วก็ apple pie
โอ้โห
ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลย ถ้าไม่มีเวลาข้ามไปร้านอื่นก่อน
ครับ
มาร้านนี้ต้องมีเวลา
อืม
มีเวลาให้ตัวเองได้แบบว่าผ่อนคลาย มีเวลาให้คุณป้าได้ทำด้วย เพราะว่าชานมคุณป้านี่เขาพิถีพิถันมากนะ
เออเออเออ ครับผม
กว่าจะชงเสร็จเทเช็ดปาด กว่าจะได้นี่คือแบบโอ้โห Royal Milk Tea
อืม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  งานละเอียด
ใช่
ครับ
อันนี้ครับ
อ่ะถ่าย
pineapple ของไม่ดี
เออ
วันนี้แอปเปิลไม่สวยไม่อร่อยไม่เอาไม่ทำวันนี้ปิดร้านของไม่ครบของหมดก็ปิด
โหสุดยอดเฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
<laughs> เออเออรู้เลยว่ากว่าจะมาถึงจานนี้ได้กว่าจะตัดกว่าจะกะความดูให้ดูสองจานดิเท่ากันเป๊ะเลย นะมุมของการวางเป๊ะทุกอย่าง
คุณป้าแกงานละเอียด
นะฮะ เนาะถึงเวลา
ถึงเวลาที่พวกเราต้องละเมียดกินละ
ชิม อุ๊ยโอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเบี้ยว
ขอบอก แอปเปิลเขาไม่ใช่แอปเปิลธรรมดานะครับ
แอปเปิลอะไรอ่ะ
ลองชิมแล้วเดี๋ยวรู้
โอเค
ชานมกับพายแอปเปิลนี่เข้ากันมากเลยอุ้มกินใหญ่เลย
เข้ามาก อร่อย
ฝากไว้นะเพื่อนๆ ร้านนี้ พายแอปเปิล milk tea ดีคุณป้างานละเอียดข้างบนชั้น2มีแกลเลอรี่ด้วย
ครับ อืม
เดี๋ยวพวกเราขอตัวกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะ
ครับ
ชอบพายข้างบนอร่อย เดินเที่ยวเล่นในเมืองเสร็จแล้วนะคะก็กลับมาที่สถานีชิชิบุ
ครับ
Station
อืม
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ พักตามแบบเราที่
ครับผม
มิยาโมโตะโนยุนะ ก็จะมีรถ shuttle bus ของโรงแรมเนี่ยเขามารอรับได้เลย เราสามารถติดต่อได้ตั้งแต่เราจองโรงแรมแล้ว
อืม ครับสบายเลย
ใช่
งั้นเรารอรถแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ
เขาบอกว่าเป็นรถตู้นะ น่าจะเป็นคันนั้นหรือเปล่า
น่าจะใช่นะจอดรถสตาร์ทไว้
เดี๋ยวลองไป say hello หน่อย
เป็นไงคืนนี้ชุดใหญ่เลยเจ้
ไคเซกินี่โอ้โหโต๊ะใหญ่ลามมาจนถึงนี่เลยปิ้งปลาปิ้งบุกกันเลย
ถูกต้องครับนี่เราอยู่ที่ชิชิบุนะครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวคืนนี้เราลาด้วยภาพแบบอาหารมื้อใหญ่ของเรา
ได้เลยแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็ยังเที่ยวกันอยู่ที่ชิชิบุเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วครับดูสิ
กินด้วย ฟุรุซาโตะมุระเข้าไปเนี่ยมันจะลักษณะคล้ายๆแบบฟาร์มสเตย์เป็นโฮมสเตย์นะเพื่อนๆต้นนี้คือต้นเก่าลัดเพื่อนๆอุ้มก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ย
นี่คือลูกเก่าลัดเหรอ
ใช่อันนี้คือลูกเก่าลัดไอ้ที่เราเห็นน่ะข้างมันคือข้างในมัน
โอ้ยกระเด็นโอ้โห เป็นไง
ทำไมใหญ่เงี้ย
โอ้ ใหญ่มากเลยโอ้ใหญ่จนเล็กไปเลยเนี่ยโอ้โหเหนื่อยใจเลย
ไหนบอกใหญ่ไง นี่โอกี้เหรอ โอกี้เหรอเนี่ย